ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ บ่อนี้คือสระเที่ยงนาเรียงนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีได้ทำการขุดเจาะไปแล้วนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนที่ยังไม่มีเครือข่ายน้ำใต้ดินนะครับ น้ำจะเป็นสีขุ่นนะครับ ณ ตอนนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ ได้มาถ่ายทำนะครับ ผมได้มาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าน้ำเป็นสีมรกตนะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าพี่น้องชาวตำบลหนองหมีคนไหนสนใจนะครับ มาชมบ่อนี้ได้นะครับ เป็นบ่อต้นแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถา ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ ที่ได้มอบองค์ความรู้ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ เพื่อที่จะดำเนินงานสนองนโยบายของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นายสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับ ในการบริหารการจัดการน้ำที่ดี และการบริหารการจัดการน้ำที่ยั่งยืนตามบริบทของพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับโปรดติดตามงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ